สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ยายจ๋าสิพามาเบิ่งหยังตามกันมาค่ะพี่น้องมาตามกันมาค่ะ พี่น้องเบิ่งแหน่หมากฟักทองแหม งามบ่ พี่น้องขาเบิ่งแหน่ อ้ายเม็ดมันปีหน้าเดี๋ยวยายจ๋าสิไปปลูกอยู่บักฟักทองดาว พุ่นน่ะพี่น้อง ว้ายเบิ่งแหน่งามคักบ่พี่น้องขา พุ่นน่ะ มีหลายรูปหลายแบบเด้พี่น้อง ค่ะปีหน้ายายจ๋าสิไปปลูกอยู่พี่น้องขานี่ แม่นหมากฟักทองแม่นหมากฟักทองบ้านเฮาก็มีเด้นี่ นี่ค่ะพี่น้องขาพุ่นมีหลายรูปแบบมีหลายอย่าง เดี๋ยวสิเอาเม็ดมันไปฝากเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิซื้อเม็ดมันไปฝากไปเมืองไทย ไปอันนี่ สิเอาเม็ดมันไปฝากลูกฝากหลานปลูก เออ มันราคาเท่าไหร่วะ นี่ครับ ฮะ นี่น้อยๆเล็กๆนี่ก็มีค่ะพี่น้อง
Alltså,
หลายๆ
du vet vad de 10 kronor då?
ให้พี่น้องพุ่นน่ะหลายอันหลายอย่างค่ะพี่ มีพี่ ทรี 3หน่วย40ค่ะพี่น้อง Älskling det en stycken eller
50 kronor. Ja.
50 kronor
Funkar inte?
ฮะ Bara pappa
Ja, tack. Jag lägger det där innan.
bara
Ja.
älskling bara köpa en va?
Ja, ja.
Köpa en va? Är det
Vi bestämmer.
köpa en, jag vill ha frö sätta nästa år den.
Ta den.
อ่ะ ta den. เอาลูกหนึงค่ะพี่น้องค่ะ
Bra
เอาลูกหนึง
Ja, det är inte en sån där ute.
อันนี้อันตาดาวนี่ก็งามหลายอย่างเดี๋ยวสิไปซื้อเอาเม็ดมันซื้อเอาลูกหนึงไปสิไปลองกินเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่พุ่นน่ะมันงามค่ะพี่น้องค่ะ หลายรูปแบบ อันนี้ก็ในกลุ่มโซนต้นสนบ้านเฮาค่ะพี่น้องค่ะดอกไม้ตกแต่งภายในบ้าน นี่ก็โซนดอกไม้สวยๆสีสันหลายหลากสีค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็บ่แม่นถูกเด้อค่ะพี่น้องสองต้นก็99ค่ะพี่น้องค่ะนี่ สวยงามดอกไม้สีสันเอากระถางน้อยๆไปตั้งหน้าต่างเนาะพี่น้องเนาะนี่ ตั้งบนหน้าต่าง นี่ เป็นกระถาง นี่ค่ะพี่น้องค่ะนี่ หลายหลากสีสวยงามค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่ง อันนี้ก็เป็นตระกูลหนึ่งอีกค่ะพี่น้อง สวยงาม ดอกไม้หลากสีค่ะพี่น้อง นี่ งามงามพี่น้อง นี่ อันนี้ก็สวยงามคักนี่ ปลูกแฮ่งนับมื้อแพร่เด้อพี่น้องนี่ งาม ยายจ๋าไปปลูกไว้บ้านก็งาม สวยงาม เป็นไม้มงคลที่ดูดมลพิษอากาศในบ้านในห้องค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้ก็มาอีกตระกูลหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ต้นไม้สวยๆงามๆนี่ นี่ลิ้นจระเข้ ของยายจ๋ามีสีเขียว อันนี้ของยายจ๋าพันธุ์นี้มีสีขาว นี่อันนี้มีขอบสีขาวค่ะพี่น้อง คือกันกับเรือนนอก เศรษฐีเรือนนอก เศรษฐีเรือนในคือกัน อันหนึ่งมีเขียวข้างใน อันหนึ่งมีขาวข้างในค่ะพี่น้อง นี่ นี่สวยงามคือกัน ลิ้นจระเข้ก็คือกันล่ะค่ะพี่น้อง นี่ ก็มีหลาย หลากหลายแบบหลายสีค่ะพี่น้องค่ะ ยายจ๋าพามาชม นี่ก็เป็นตระกูลไม้เลื้อยค่ะพี่น้อง พลูเขียว พลูด่าง